สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับพรทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดย ธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนคร วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์สำคัญในวาระอันเป็นมงคล ในปลายปีนี้นะคะอีกไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะเราจะได้รับชม พระราชพิธีอันสำคัญคือพระราชพิธีจัดกระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคน่าจะเป็นครั้งที่สองนะคะในรัชกาลปัจจุบันเพราะว่าครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยได้จัดไปแล้วนะคะครั้งแรกเมื่อการ ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภช ใน รัชกาลที่สิบนะคะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ครั้งนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ได้ มีโอกาสได้ชมอย่างเต็มที่นะคะ เมื่อจัดไปเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันเป็นปีแรกในรัชกาลที่สิบ แต่ครั้งนี้เนี่ยนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ เป็นการเฉลิมฉลองใน โอกาสงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบนะคะ ซึ่งประสงค์นิกรก็รอชมขบวนเรือพยุหยาตราครั้งใหญ่นี้นะถือว่าเป็นเป็นขบวนเรือพยุหยาตราใหญ่นะคะเป็นการทางชลมารคครั้งใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรือที่ใช้ในการประกอบ พิธีเนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยถูกจัดริ้วขบวนจริงๆการการจัด พระราชพิธีนี้เนี่ย พระมหากษัตริย์ไทยกับการ เสด็จทางชลมารคถือว่าเป็นเรื่องที่ มีมานานมากแล้วนะคะแล้วก็ผูกพันกันมาตลอดด้วยประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ มีแม่น้ำลำคลองอยู่เยอะมาก นะคะเราใช้ แม่น้ำลำคลองแทนถนน นะคะเพราะเรามี สายน้ำเป็นเป็นเส้นทางหลักในการเดินทาง ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยมาจนกระทั่งถึงกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มากรุงธนบุรีแล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์ นั้นเรื่องของเรือ การเสด็จทางน้ำของพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่มีมันผูกพันมานานแล้วแล้วก็ถูกบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ นะคะอยู่ในบันทึกในพงศาวดารหรือ บันทึก ประวัติศาสตร์ต่างๆของชาติไทยเรามานานแล้ว แต่มาวันถึงในสมัยครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย การจัดริ้วขบวนเรือแบบรูปแบบตามแบบอยุธยาเนี่ยก็เลยถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ เรือที่สำคัญนะคะที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรือพระที่นั่ง เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลของพระพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ย นะคะแล้วก็ เป็นถือว่าเรือเป็นเรือลำแรกนะคะที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญสำคัญของพระมหากษัตริย์ก็คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ คราวคราวที่แล้วผู้จัดได้พูดถึงว่าริ้วขบวนทางชลมารนั้นจะประกอบไปด้วยเรือดั้ง เรือประตูหน้า เรือ เรือดั้งเรือประตูหน้าเรือสายจะมีสองสายนะคะสายในสายนอก เป็นคู่คู่นะคะแล้วก็มีเรือที่เรือเรือเรือดั้งเรือดั้งก็คือคล้ายๆเรือแล้วก็มีเรือเรือรูปสัตว์เรือรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่คู่เดิมในตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยานั้นมีหกคู่นะได้มีการปรับริ้วขบวนในสมัยรัชกาลที่เก้านะคะเพื่อให้ มีความสวยงามแล้วก็จัดริ้วขบวนใหม่เป็นลักษณะดาว ล้อมเดือน ราวราวล้อมเรือนโดยรอบก็คือมีเรือดั้งเรือ เขนเรือนำริ้วขบวน เรือสายนอกสายในรูปสัตว์ต่างๆเนี่ย ล้อมอยู่รอบๆเรือพระที่นั่งตรงกลาง เรือพระที่นั่งที่สำคัญที่คราวก่อนผู้จัดเล่าให้ฟังก็คือเรือสุพรรณหงส์ เราจะรู้จักกันดีนะคะแล้วก็เป็นภาพติดตาของนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติมากๆเพราะว่าเรือสุพรรณหงส์นั้นได้รับรางวัลนะคะระดับโลกมาแล้วนะคะจากองค์กร เรือโลกนะคะเรียกว่าองค์กรเรือโลก World Ships Trust แห่งราชอาณาจักรเป็นองค์กรที่จดทะเบียนมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะแล้วก็ได้มีการมานำรางวัลมามอบให้รัชกาลที่เก้าในช่วงเวลานั้น เราได้รับรางวัลนี้เมื่อ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรือลำที่สองนะคะที่เรารู้จักกันดีแล้วก็คุ้นชินกับชื่อก็คือ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช อนันตนาคราชนั้นเป็นชื่อ หนึ่งในนาคธิบดีนะคะเรียกว่านาคธิบดี นาคธิบดีก็คือพญานาคที่เป็นใหญ่ ทั้งห้าองค์ห้าตนนะคะ ในพญานาคที่เป็นใหญ่นั้น จะมีนามหรือมีชื่อแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็น อนันตนาคราชอนันตนาคราชนั้นถือว่าเป็น มหาเทพแห่งพญานาคเลยค่ะเป็นพี่ใหญ่เลยนะคะเป็นเป็นใหญ่ในบรรดาพญานาคทั้งหมดเป็นพญานาคที่เกิดเป็นองค์เอ่อเขาเรียกองค์แรกนะคะแล้วก็มีฤทธิเดชมากมายที่ชื่อว่าอนันตนาคราชเพราะว่ามีเศียรถึงพันเศียร คือมีเศียรพญานาคเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยมีเป็นพันๆเศียรเลย ยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์ มีฤทธิ์มีอำนาจมากมายแล้วก็ที่สำคัญคืออนันตนาคราชนั้นเป็น พญานาคที่อยู่ ที่ ใต้บาดาลนะคะเป็นใหญ่อยู่ใต้บาดาล แล้วก็เมื่อตามประวัตินะคะตามประวัติของทางพราหมณ์เนี่ย เมื่อพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ย จะต้องเสด็จลงไปใต้สะดือทะเล ใต้บาดาลเพื่อจะลงไปบรรทมสิน บรรทมสินก็คือไปบำเพ็ญตบะ นะนอนบรรทมสินเนี่ยเมื่อเสด็จลงไปที่ ใต้สะดือทะเลหรือใต้ใต้บาดาลเนี่ยอนันตนาคราชพญา อธิบดีเป็นนาคธิบดีอยู่ใต้บาดาลก็จะขดตัว นะขดตนเองนั้นเพื่อจะเป็นที่ประทับนอนนะที่บรรทมให้กับพระวิษณุหรือพระนารายณ์ ขดตัวเองขึ้นมาเป็นแท่นแท่นบรรทม ขนาดใหญ่แล้วก็แผ่พังพานนะคะ เพื่อปกคลุมปกป้องพระวิษณุเอาไว้เพื่อให้ พระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ย ได้เสด็จประทับบรรทมศิลป์บำเพ็ญตบะบารมีได้อย่าง ปลอดภัย นั้นทำให้เกิดภาพจิตรกรรมฝาผนังภาพวาดภาพแกะสลักมากมายนะคะโดยเฉพาะภาพแกะสลักหินหน้าบันที่เราเรียกว่าหน้าบันที่ปราสาทเขาพนมรุ้งท่านคงเคยได้ยิน ชื่อนี้เป็นอย่างดีนะคะว่าหน้าบัน รูปนารายณ์บรรทมศิลป์ นะก็คือรูป แกะสลักหินที่ปราสาท เขาพนมรุ้งที่ถูกขโมยไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชิคาโกที่อเมริกาแล้วเราก็ได้ทวงคืน ภาพแกะสลักหินเนี้ยนะคะทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์นี้กลับมาประเทศไทยได้สำเร็จ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพญาอนันตนาคราชจริงๆแล้วภาพแกะสลักหินรูปนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ย ชื่อเต็มๆจริงๆอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะจะต้องชื่อว่า วิษณุปัทมราภะนะคะ ก็คือ วิษณุปัทมราภะ หมายถึงเป็นภาพสลักหินพระวิษณุก็คือพระวิษณุนะคะ ปัทมะก็คือปัทมา หมายถึงดอกบัว นาภะคือนาภี นาภีก็คือสะดือเนี่ยค่ะสะดือ เอ่อคือเป็น เมื่อพระนารายณ์ตามตำนานทางพราหมณ์ที่เขาเล่ากัน ในสมุดนะคะคัมภีร์ ของพราหมณ์นั้นจะถูกบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อพระนารายณ์ลงไปบรรทมสินธุ์หรือพระวิษณุลงไปบรรทมสินธุ์ที่ อนันตนาคราชขดขดอยู่เนี่ยนะคะจะทำให้ตบะบารมีที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้มีดอกบัวผุดขึ้นมาจากสะดือพระนารายณ์แต่ถ้าท่านไปสังเกตภาพสลักหินนี้ดีๆเนี่ยท่านจะเห็นสังเกตเห็นว่าพระนารายณ์จะนอนบรรทมสินธุ์อยู่บนพญานาคอนันตนาคราชเนี่ยนะคะ แล้วก็มีดอกบัวผุดออกมาจากสะดือมีสายเป็นบัวเนี่ยเป็นสายยาวออกมาจากสะดือแล้วก็มีดอกบัวท่ามกลางดอกบัวนั้นเนี่ยเมื่อบานออกเนี่ยนะคะจะมีสตรี เทพสตรีนะผู้หญิงเทวดาผู้หญิงองค์หนึ่งอยู่ท่ามกลางดอกบัวนั้นเป็นเทพสตรีที่ มีความสวยงามนะงดงามมากนะคะมีนามว่าพระลักษมีเทวี พระลักษมีเทวีได้มีคนตำนานบอกเล่าเรื่องราวกำเนิดของพระลักษมีเทวีนั้นเกิดจากดอกบัวนะคะที่ผุดขึ้นมาจากสะดือของพระนารายณ์ แล้วภายหลังเนี่ย พระลักษมีเทวีเนี่ยเนื่องจากมีความงดงามมากแล้วก็มีความสามารถทางด้านดนตรีนะดีดพิณดีดอะไรได้ไพเราะเพราะพริ้ง ร้องเพลงไพเราะดีดพิณเล่นดนตรีได้มีความสามารถและที่สำคัญคือสวยมากทำให้ความสวยงามของพระลักษมีเทวีเนี่ยพระลักษมีเนี่ยเป็นที่ต้องตาต้องใจบรรดาเทพพบุตรนะคะเทพผู้ชายบนสวรรค์ก็วิ่งไล่กันยื้อแย่งพระลักษมีเทวีเนี่ย เพื่อที่จะ เอ่อเอามาเป็นภรรยานะคะเอามาเป็นชายาจริงๆกำเนิดของพระลักษมีเทวีจริงๆเนี่ย กำเนิดจากการกวนเกษียรสมุทรนะคะ แต่ว่าในภาพนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ยก็จะมีดอกบัวผุดมาจากสะดือพระนารายณ์แล้วก็มีพระลักษมีเทวีนั้นนั่งดีดพิณอยู่ที่ปลายเท้าของเอ่อรูปสลักพระวิษณุนะคะ ชื่อเต็มๆทำให้ทำให้ชื่อเต็มๆจากเรื่องที่ผู้จัดบรรยายให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ ก็คือทำให้เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของภาพแค่หนึ่งภาพเท่านั้นนะคะ ภาพแค่หนึ่งภาพที่เกี่ยวข้องกับ อนันตนาคราชพญานาคที่ชื่อว่าอนันตนาคราช ก็ถือว่าเป็น อธิบดีเป็นนาคอธิบดีที่ยิ่งใหญ่นะคะอยู่ ใต้เกษียรสมุทรข้างล่างนะอยู่ที่สะดือทะเลอยู่ที่เกษียรสมุทรข้างล่างเนี่ย ทำให้ภาพนี้มีชื่อยาว บอกเล่าถึงเรื่องราวทั้งหมดก็คือ เอ่อภาพพระวิษณุนะคะวิษณุอนันตสายยิน นะปิวิษณุ ปัทมนาภอนันตสายยินนะคะ ชื่อเต็มๆเนี่ยนะคะก็ อธิบายหมดเลยถึงดอกบัวที่ผุดมาจากสะดือของพระนารายณ์แล้วก็อนันตสายยินก็คือนอนบนธมศิลป์อยู่บน อนันตนาคราชนั่นเอง อันนี้แบบชื่ออย่างเป็นทางการนะคะโอ้จริงๆจะคุยกันถึงเรื่องเรืออนันตนาคราชยาวไปถึงเรื่องเอ่อภาพสลักหินได้ยังไงไม่ทราบนะคะเอาเรามาคุยกันเรื่องราวของเรือก่อนนะคะเรืออนันตนาคราชนั้น ปัจจุบันเนี่ยสร้างสร้าง เรือลำปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะสร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะคะ สำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แทนลำเดิมที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ครั้งสมัย รัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ปีสองพันห้าร้อยสิบก็ถูกได้รับการซ่อมแซมพร้อมกับ เรือ สุพรรณหงส์นะคะปีสองพันห้าร้อยสิบสองก็ซ่อมใหญ่ นะซ่อมทำตัวเรือใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ก็ซ่อมใหญ่เปลี่ยนไม้ตัวเรือที่ผุชำรุด นะตกแต่งลวดลายลงรักปิดทองทาสีใหม่ทั้งหมดเพื่อเฉลิมฉลอง สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีเช่นเดียวกัน ส่วนเรืออีกลำหนึ่งนะคะเรือลำที่สาม ก็คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์อเนกชาติภุชงค์เนี่ยถ้าจะให้ผู้จัดเล่าขยายความ ชื่อหรือนามของเรือนั้นก็มาจาก ภุชง นาคราช ภุชงนาคราชนั้นก็ถือเป็นหนึ่งในห้าของนาคอธิบดีคือนาคอธิบดีตามตำนานตำรับตำนาน ที่เกี่ยวกับพญานาคนะคะหลายท่านเนี่ยนับถือพญานาคแล้วก็มีความสนใจเรื่องราวของพญานาคไว้มีเวลาคราวต่อๆไปจะมาบอกเล่าเรื่องราวของกำเนิดพญานาคพญาครุฑนะคะว่าทำไมนาคกับครุฑถึงไม่ถูกกัน เอ่อเนื่องจากว่าเอ๊ะมีคนเคยถามผู้จัดว่าทำไมเรือถึงเอาชื่อพญานาคมาเนื่องจากว่านาคนั้นเป็นเอ่อเทพที่ยิ่งใหญ่ในสายน้ำนะคะดังนั้นเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์เนี่ยซึ่งพระมหากษัตริย์นั้นก็เปรียบเสมือนเป็น พระนารายณ์อวตารลงมาตามความเชื่อของใน ของคนไทยเราด้วยแล้วก็ในเอเชียอุษาคเนย์นี้ด้วยว่ากษัตริย์นั้นเป็นสมมุติเทพนะคะเป็นพระนารายณ์ อวตารลงมาเป็นกษัตริย์ดังนั้น ที่ประทับของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังพระที่นั่งที่ประทับ เรือพระที่นั่งก็จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับ เรื่องราวในในสายของศาสนาพราหมณ์หรือเทพ ที่เป็นพระนารายณ์ทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าอย่างอย่างเรือเนี่ยก็จะเอาชื่อของพญานาคทั้งหลายที่เป็นนาคอธิบดีทั้งห้านะคะเอามาตั้งเป็นชื่อเรือ พญานาคภุชงค์นาคราชนั้นถือว่าเป็นพญานาคที่ ถือศีลนะคะ มาทางสาย ถือศีลแล้วก็ มีคุณงามความดีชอบปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆสร้างเรือลำนี้เนี่ยอเนกชาติภุชงค์นั้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเป็นเรือที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ซ่อมแซมก็พร้อมๆกับเรืออื่นๆในปี สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะซ่อมใหญ่ แล้วก็ซ่อมลวดลายเรือตกแต่งองค์ประกอบเรือทั้งหมด นะคะก็ โดยผู้ที่ทำการซ่อมเนี่ย จะ ก็คือบริษัทสหายสรรเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ผู้ที่รับเป็นผู้ที่รับเหมาซ่อมทำเรือทั้งหมดแต่อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมอู่ทหารเรือและก็กรมศิลปากรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ซ่อมใหญ่พร้อมๆกับเรือสุพรรณหงส์และก็เรืออนันตนาคราชเพื่อ ใช้ในการ ประกอบพระราชพิธีให้ทันงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี ในวันที่ห้าเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะก็ซ่อมทั้งตัวเรือไม้ที่ผุพังแล้วก็ตกแต่งลวดลายสีลงรักปิดทองใหม่ทั้งหมดนะคะ เรืออีกในเรือพระราชพิธีลำใหม่นะจะมีเรือในพระราชพิธีลำใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้าที่เราก็จะคุ้นกันดีในใน กลุ่มของพวกเราที่เกิดในรัชกาลที่เก้านะคะพวกเรานี่ถือว่าเป็นคนที่เกิดในรัชกาลที่เก้า เอ่อ มีนามว่าเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าอันนี้ชื่อเต็มๆของเรือลำนี้นะคะเวลาท่านเรียกชื่อหรือนามของเรือลำนี้จะต้องเรียกเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า กองทัพเรือร่วมกับกรมศิลปากรแล้วก็สำนักพระราชวังเนี่ยเริ่มสร้างเรือพระที่นั่งลำนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเวลานั้นเนี่ยนะคะแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยก็ได้เสด็จพระดำเนินมาวางมาทรงวางกระดูกเรือพระที่นั่งลำใหม่ การ วางกระดูกเรือนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะพระองค์ท่านก็เสด็จมาวางทรงวางกระดูกเรือลำใหม่เองณกรมอู่ทหารเรือกรุงเทพมหานครการสร้างเรือพระราชพิธีลำลำใหม่นี้เนี่ยกองทัพเรือได้เตรียมโครงการเอาไว้เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบห้าสิบปีซึ่งรัฐบาลก็กำหนดให้มีงานพระราชพิธีกาญจนาภิเษก และกองทัพเรือเองก็ได้น้อมเกล้าถวายเรือพระราชพระราชพิธีลำใหม่นี้โดยมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่า เรือนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า ตามหนังสือจากสำนักราชวังนะคะลงวันที่สี่วันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดก็นับนับว่าเป็นเรือพระที่นั่งลำแรกที่ถูกสร้างในรัชกาลปัจจุบัน การเสด็จพระดำเนินทรงวาง กระดูกเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเนี่ย การพระราชพิธีประกอบ เมื่อขึ้น ที่กรมอู่ทหารเรือนะคะแล้วก็ทำพิธีบูชามีพิธีสงฆ์มีพิธีพราหมณ์โหรพราหมณ์ทำพิธีบูชาฤกษ์เจ้าพนักงานก็ ทำ ประกอบพระราชพิธีอันเป็นมงคลเพื่อสร้างเรือนี้การสร้างเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้านี้เนี่ยกองทัพเรือก็ร่วมกับกรมศิลปากรได้นำเอาโขนเรือ พระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณที่สร้างในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินมหาเจษฎาบดินทร์พระที่พระนั่งเกล้า สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เอามาเป็นคือของเดิมนะมีอยู่แล้วนะคะหัวโขนเรือเนี่ย เป็นของรัชกาลที่สาม แต่ว่าทรุดโทรมแล้วก็เอามาเขาเรียกซ่อมแซมปรับปรุงตกแต่งใหม่เอามาเป็นแล้วก็มาเป็นแม่แบบทีนี้ถ้าถามว่าท่านอยากดูต้นแบบของเดิมของรัชกาลที่สามยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เรือของกรมอู่ทหารเรือนะคะที่พิพิธภัณฑ์เรือตรงคลองบางกอกน้อยปากคลองบางกอกน้อยต้นเอ่อเรือเอามาเป็นแม่แบบในให้กองทัพเรือเนี่ยดำเนินการสร้างให้เป็นส่วน ซึ่งเป็นโครงสร้างของตัวเรือแล้วก็พายแล้วก็ คัดฉากส่วนกรมศิลปากรดำเนินการในงานที่เกี่ยวกับศิลปกรรมของเรือทั้งหมด การพระราชพิธี เรือทั้งสี่ลำนี่ถือว่าเป็นเรือพระที่นั่งเรือประธานนะคะถือว่าเป็นเรือสำคัญทั้งสี่ลำ ที่จะถูกนำมาอวดโฉมอีกครั้งหนึ่งในปลายปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวไทยเราจะได้ชมความงดงามในพระราชพิธีอันยิ่งใหญ่นี้อีกครั้งหนึ่งในโอกาส ของงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบของ รัชกาลปัจจุบันของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหารามาธิบดีศรีสินมหาวชิระวชิราลงกรณ์นะคะพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะคะแล้วก็น่าติดตามกันต่อไปของพวกเราชาวไทย วันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะแล้วก็เรื่องราวของเรือพระที่นั่งพระมหากษัตริย์ไทยกับการเสด็จทางชลมารคในขบวนเรือต่างๆทางชลมารนั้นก็จบลงเช่นเดียวกันติดตามเรื่องราวของเราได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญจรัตน์กลิ่นต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ